รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bring Bright Science นะคะ อยู่กับครูพี่นิ้งนาธนิดาเทพพันกุลงามค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็จะเป็นตอนที่ชื่อว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกินนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวพี่นิ้งก็จะพาน้องๆ ไปรู้ก่อนว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกเรื่องสารอาหารต่างๆ นั่นเองนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราไปดูก่อนว่าความหมายของอาหารและสารอาหารคืออะไรนะคะ อาหารนะหมายถึงสิ่งที่เรารับประทานได้ โดยที่มันจะต้องปลอดภัยแล้วก็ให้สารอาหารต่างๆ แก่ร่างกายของเราด้วย ที่สำคัญมันต้องมีประโยชน์ต่อร่างกาย ส่วนสารอาหารคืออะไรนะคะ สารอาหารก็จะเป็นสารที่ร่างกายเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้นั่นเองนะคะ อาหารเนี่ยจะมีหลักๆทั้งหมดห้าหมู่ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยจะจำแนกเป็น ห้า หมู่หรือ ห้า กลุ่ม ได้แก่อะไรบ้าง หนึ่งเลยก็คือจะเป็นข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน จะเป็นตามรูปนี้เลยนะคะน้องๆ กลุ่มที่สองนะคะก็คือจะเป็นเนื้อสัตว์ นม ไข่ กลุ่มที่สามนะคะก็คือจะเป็นไขมันและน้ำมันนะคะ กลุ่มที่สี่ก็จะเป็นผักนั่นเอง และกลุ่มสุดท้ายนะคะก็จะเป็นผลไม้นั่นเองค่ะ ประเภทและประโยชน์ของสารอาหารนะคะ สารอาหารเนี่ยเป็นองค์ประกอบในอาหาร เราเรียกว่านิวเทรียนหรือสารอาหารเนาะ ซึ่งก็จะเป็นสารที่ให้พลังงานกับร่างกาย ทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถดึงไปใช้ประโยชน์ได้ เราสามารถจำแนกตามองค์ประกอบได้ หก ประเภทดังนี้ อันแรกเลยก็คือคาร์โบไฮเดรต สองคือโปรตีนนะคะ สามคือไขมันหรือลิพิดนั่นเองนะคะ สี่คือวิตามิน และสุดท้าย แร่ธาตุและน้ำนั่นเองค่ะ อันที่หนึ่งคาร์โบไฮเดรตก็จะเป็นสารอาหารหลักที่ให้พลังงานแก่ร่างกายนั่นเอง ส่วนใหญ่คาร์โบไฮเดรตที่มนุษย์ได้รับก็จะมาจากกลุ่มของน้ำตาลและก็แป้งนั่นเอง หรือเป็นอาหารหมู่ที่หนึ่งนั่นเองนะคะกลุ่มที่สองก็คือโปรตีนก็จะเป็นส่วนประกอบสำคัญของอวัยวะต่างๆ แล้วก็เซลล์ทุกเซลล์ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตและซ่อมแซมเซลล์ต่างๆในร่างกาย เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานเช่นกัน แต่บทบาทสำคัญเลยก็คือเขาจะเป็นตัวที่เป็นเอนไซม์ฮอร์โมนแอนติบอดีในร่างกาย อาหารที่โปรตีนเนี่ยพบมากก็คือจะเป็นพวกเนื้อสัตว์นมไข่หรือถั่ว หรือพูดง่ายๆเขาคือสารอาหารหมู่สองนั่นเองนะคะถัดมานะคะสารอาหารหมู่ที่สามก็คือ ลิพิดหรือไขมัน หรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเรียกว่า fat ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นสารอาหารที่มีสมบัติไม่สามารถรวมตัวหรือละลายกับน้ำได้นะคะ เขาจะอยู่แยกชั้นกับน้ำ เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานสูงกว่าหมู่อื่นๆ แล้วก็จะช่วยในการดูดซึมวิตามินบางประเภท เช่น A D E K เป็นต้นนะคะ ส่วนใหญ่พวกไขมันเนี่ยก็จะพบใต้ผิวหนัง หรือว่ารอบๆอวัยวะต่างๆนั่นเอง ลิพิดเนี่ยก็จะมีหลายประเภท เช่น ไขมัน น้ำมัน คอเลสเตอรอล เป็นต้น ซึ่งลิพิดก็จะพบในอาหารประเภทหมู่ที่สามนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ วิตามิน วิตามินเนี่ยก็จะเป็นสารอินทรีย์ที่มีความสำคัญต่อร่างกาย ทำให้ระบบต่างๆของร่างกายเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างปกติ ถึงร่างกายต้องการปริมาณไม่มาก แต่ก็ขาดไม่ได้ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขาด มันก็จะเกิดความผิดปกติกับร่างกาย ซึ่งวิตามินเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยนะ ก็คือวิตามินที่ละลายน้ำได้นะคะ กับวิตามินที่ละลายน้ำไม่ได้ หรือละลายในไขมันนั่นเองเนาะ วิตามินที่ละลายน้ำได้ก็จะเป็นวิตามิน B และวิตามิน C นั่นเองนะคะ ส่วนวิตามินที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ หรือละลายในไขมันก็จะเป็น A D E K นั่นเองนะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่น้องๆขาดวิตามินนะคะ มันก็จะเกิดความผิดปกติกับร่างกายเกิดขึ้น เช่น ภูมิคุ้มกันน้องๆอาจจะตกนะคะทำให้น้องๆเนี่ยเป็นหวัดได้ง่ายหรือป่วยได้ง่ายนั่นเองค่ะและกลุ่มที่ห้านะคะก็คือกลุ่มของแร่ธาตุนะคะ กลุ่มของแร่ธาตุเนี่ยจะเป็นสารอนินทรีย์นะคะ มีความสำคัญกับร่างกายเช่นกัน ถึงร่างกายต้องการปริมาณไม่มากเหมือนกัน แต่ก็ต้องการขาดเมื่อไหร่ก็จะเกิดความผิดปกติเช่นเดียวกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีความสำคัญในการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย อวัยวะต่างๆในร่างกายด้วยค่ะ ซึ่งวิตามินและแร่ธาตุนะคะ ก็จะพบมากในอาหารกลุ่มที่สี่และกลุ่มที่ห้านั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ น้ำนะคะ น้ำเนี่ยจะเป็นสารอาหารที่เป็นองค์ประกอบของเซลล์ทุกเซลล์เลยนะคะ ช่วยในการนำของเสียออกจากร่างกายนะคะ และยังช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายด้วย ร่างกายได้รับน้ำโดยการดื่มน้ำหรือน้ำที่อยู่ในอาหารนั่นเองค่ะ ผลจากการขาดสารอาหารนะคะ หรือผลจากการที่ได้รับสารอาหารมากเกินไปจะเป็นอย่างไรบ้างอ่ะพี่นิ้งขอเริ่มจากการที่เราได้รับพลังงานหรือสารอาหารน้อยกว่าสิ่งที่เราต้องการก่อนนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราได้รับพลังงานน้อยกว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกอ่อนเพลียนะคะ มึนงง ไม่สดชื่น หรือไม่มีแรงนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเราได้รับพลังงานมากเกินไป หรือเกินกว่าที่ร่างกายของเราต้องการเนี่ย มันก็จะทำให้ส่วนที่เหลือเนี่ยพลังงานส่วนที่เหลือถูกกักเก็บในรูปไขมันนะคะ ซึ่งมันก็จะไปอยู่ใต้ผิวหนังนะ พอกพูนเป็นไขมันนะคะ ทำให้เราเนี่ยเป็นโรคอ้วนนั่นเองค่ะ ความปลอดภัยของอาหารนะคะน้องๆ เราก็จะต้องมีการที่เลือกรับประทานอาหารนะ มีแนวทางที่เหมาะสมด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารับประทานอาหารโดยที่เราไม่เลือกเนี่ย มันก็จะมีพิษเกิดขึ้นได้นะคะ คราวนี้การรับประทานอาหารในแต่ละมื้อนะคะ ควรคำนึงอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะคะ ควรคำนึงถึงปริมาณ สอง คำนึงถึงคุณค่าสารอาหาร เราควรได้รับสารอาหารและปริมาณเนี่ยให้เหมาะสมกับเพศและวัยด้วยนะคะ ของแต่ละบุคคล ยกตัวอย่างเช่น ในวัยเด็กนะคะ ซึ่งวัยเด็กเนี่ยมันจะมีการเจริญเติบโตใช่ไหมคะน้องๆ เราก็จำเป็นที่จะต้องได้รับโปรตีนสูงกว่าวัยอื่นๆ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้นะคะในวัยผู้ใหญ่นะคะ ก็ต้องการโปรตีนเช่นกัน แต่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะต้องการคาร์โบไฮเดรตและไขมันมากกว่า แล้วก็มากกว่าวัยสูงอายุด้วยนะคะ ถัดมาวัยสูงอายุนะคะ จะเป็นวัยที่เริ่มใช้พลังงานน้อยลง เพราะฉะนั้นคาร์โบไฮเดรตและไขมันเนี่ยก็จะต้องมีปริมาณลดลง แต่จะต้องการโปรตีนวิตามินเกลือแร่มากขึ้น เพื่อใช้ในการซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ และสุดท้ายนะคะ สตรีที่มีครรภ์นะคะ จะต้องการสารอาหารทุกประเภทเลย สูงกว่าในทุกๆเพศทุกๆวัย เนื่องจากตรงนี้เราจะต้องนำไปใช้ในการเลี้ยงทารกที่อยู่ในครรภ์นะคะ แล้วก็นำไปผลิตน้ำนมด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ การเลือกรับประทานอาหารเนี่ยให้ครบถ้วน และปริมาณที่เหมาะสมกับเพศและวัยเนี่ยจึงมีความสำคัญมาก เพราะอาหารเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต แข็งแรง สุขภาพดีนะคะ แล้วก็ให้พลังงานกับร่างกายเพื่อใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะ ในการรับประทานอาหารนะคะ ควรระมัดระวังอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยก็คือควรระมัดระวังวัตถุที่เจือปนอยู่ในอาหารนั้นๆ ซึ่งวัตถุเจือปนคืออะไร วัตถุเจือปนก็คือสารเคมีนะคะ ที่มันจะมีสมบัติบางอย่างต่อร่างกาย อาจจะมาจากสัตว์ก็ได้ พืชก็ได้ แร่ธาตุก็ได้ รวมถึงวัตถุที่สังเคราะห์ขึ้นมาก็ได้นะคะ วัตถุเจือปนแต่ละชนิดก็สามารถนำมาใช้ในจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน เช่น อาจจะเป็นการเพิ่มรสชาติ เพิ่มสีสัน ช่วยยืดอายุอาหารให้รับประทานได้นานขึ้นนะคะ หรือเพิ่มความสดใหม่ของอาหารก็ได้เช่นกัน วัตถุเจือปนในอาหารเนี่ยที่สามารถพบเห็นในชีวิตประจำวันเช่นอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะคะ ก็คือสีผสมอาหารนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วสีผสมอาหารเนี่ยน้องๆเจอแทบทุกวันเลยนะคะ ก็จะเจือปนในอาหารต่างๆ เช่นพวกเครื่องดื่มต่างๆ หรืออาหารที่มีสีสันต่างๆ ตรงนี้เขาใส่ลงไปเพื่อเพิ่มสีสันให้กับอาหาร เพิ่มความน่ารับประทานนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเจ้าสีผสมอาหารเนี่ยเขาก็จะมีสองแบบก็คือจะเป็นสีผสมอาหารที่มาจากธรรมชาติ เป็นสีที่มาจากธรรมชาติ กับสีที่เขาสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าเรากินสีผสมอาหารที่สังเคราะห์บ่อยๆนะคะ ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นภาวะไฮเปอร์นะคะ หรือโรคอยู่ไม่นิ่งในเด็กนั่นเองนะคะ หรือกระตุ้นให้เกิดการหอบหืดนะคะ หรืออาจทำให้เกิดการแพ้ ซึ่งตรงนี้เขาก็ได้มีการนำไปทดลองกับสัตว์ทดลองด้วย สีผสมอาหารบางชนิดเนี่ยอาจจะเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เกิดเนื้องอกบริเวณต่อมไทรอยด์ด้วยนะคะ อย่างที่สองที่พบมากในชีวิตประจำวันไม่แพ้กันเลยก็คือผงชูรสนั่นเองนะคะ ผงชูรสหรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นเองนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตตัวนี้ก็จะเป็นสารที่ทำให้พอใส่ลงไปในอาหารแล้วเนี่ยอาหารนั้นน่ะ มีรสชาติที่ดีขึ้นเพราะว่ามันไปลงล็อกกับปุ่มรับรสของเราเนาะ ซึ่งผงชูรสเนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะทำลายสมองส่วนหน้าของเรานะคะ ลดวิตามินในร่างกาย หรือเพิ่มความเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็ง ลดภูมิคุ้มกัน และกระตุ้นอาการบางโรคให้รุนแรงขึ้นด้วยนะคะ อันที่สามก็คือไขมันทรานนะคะ หรือที่เราเรียกเขาว่าไขมันเลวนั่นเองนะคะน้องๆ ซึ่งไขมันทรานตัวเนี้ยจากงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าจะเป็นไขมันที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพมากๆ เนื่องจากการที่เราบริโภคไขมันทรานไปปริมาณมากๆเนี่ยจะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบ เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด นอกจากนี้นะคะ ยังเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวานนะคะ แล้วก็ยังทำให้หลอดเลือดอุดตันได้ด้วย ซึ่งไขมันทรานเนี่ยพบในไหนบ้าง ก็จะพบในพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ เนยเทียมนะคะ พวกเบเกอรี่ เนื้อติดมัน แล้วก็ไขมันจากสัตว์นั่นเองค่ะ สรุปเลยนะคะ จากเรื่องนี้นะคะ น้องๆก็จะพบว่าสัตว์เนี่ยย่อมเป็นไปตามการกินจริงๆ ถ้าน้องๆเลือกกินอาหารที่ดีเนี่ยน้องๆก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เช่น ถ้าน้องๆกินโปรตีนที่ดีนะคะ รับปริมาณคาร์โบไฮเดรตอย่างเหมาะสม น้องๆก็จะมีเรี่ยวแรงในการทำกิจกรรมต่างๆ มีโปรตีนมากพอที่จะไปซ่อมแซมร่างกาย แต่ถ้าน้องๆเลือกทานอาหารที่มันเป็นพิษต่อร่างกาย เช่น สีผสมอาหารที่มาจากการสังเคราะห์เยอะๆ หรือไขมันทรานเยอะๆ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเสื่อมโทรมเช่นกัน ดังคำกล่าวที่ว่า you are what you eat นั่นเองนะคะน้องๆ และสำหรับตอนนี้นะคะ ก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ และในตอนต่อไปนะคะ จะเป็นหัวข้ออะไรนะคะ ก็ต้องติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้พี่นิ้งต้องขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใน อี พี หน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย